คือบ่ได้ค่ายยิ่งแล้วก็เอามาเลย เขาได้ค่ายยาบอกเขาบ่ได้ค่าย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องพี่น้ำทิพย์น้องทวีโชค family นะคะ วันนี้มีเหตุระทึกให้เราต้อง อ่าระทึกขวัญอีกแล้วนะคะ ต้องย้ายเด็กๆนะคะ ด่วนเลยนะคะ ออกจากบ้านนะคะ เพราะว่าเขาจะเอาช้างตกมันมาขึ้นรถนะคะ ตรงใกล้ๆบ้านที่เราพักนะคะ เดี๋ยวป๊อบจะแผนกล้องให้แม่ๆได้ดูนะคะ ตอนนี้เด็กๆรออยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนบ้านที่เราพักนะคะ จะเป็นบ้านหลังนี้นะคะ จะเป็นบ้านหลังนี้นะคะ เด็กๆก็จะผูกตรงนี้เต็มเลย แล้วก็เดี๋ยวเขาจะเอาน้องช้างนะคะ มาขึ้นรถนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่จะซูมใกล้ๆเลยนะคะอ่ะ นี่นะคะ รถสีฟ้าคันนี้นะคะ จะเอาน้องช้างตกมันนะคะ กลับบ้านนะคะ แล้วพื้นที่ตรงนี้มันอยู่ใกล้ที่ที่เราพักนะคะ เด็กๆก็จะผูกตรงนี้เต็มเลยนะคะ บ้านหลังที่สามนะคะ กับบ้านหลังที่สองนะคะ ก็ย้ายเด็กๆออกกันหมดเลยนะคะ เขาให้เคลียร์พื้นที่ออกให้หมดนะคะ เขาให้เคลียร์พื้นที่ออกให้หมดนะคะ บริเวณรอบๆนะคะ ไม่ว่าจะ ไม่ว่าจะอยู่ใกล้อยู่ไกลนะคะ ไม่ว่าจะรถ คนช้างนะคะ เคลียร์ออกให้หมดเลยนะคะ เด็กๆก็ออกมารอกันในสนามก็มีนะคะ ออกไปอยู่บริเวณรอบๆนะคะ ก็มีเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวจะ ตอนนี้เขากำลังนะคะ พาช้างกำลังเดินมานะคะ เดี๋ยวพาแม่เข้าไปชมนะคะ นี่นะคะ น้องช้างกำลัง เดินมานะคะ แม่ เขาก็กระตุ้นนะคะ ไม่ให้หลับนะคะ เพราะว่ายิงยามาแล้วนะคะ ก็คือเหตุการณ์ที่แรกก็คือเขาจะพากลับบ้านนะคะ ด้วยรถ บัวเขียวนะคะ รถของน้องบัวบานนั่นเองนะคะ แต่พอดีว่า น้องไป ชนรถ พี่บัวเขียวนะคะ แล้วก็ตกลงมานะคะ คุณหมอก็เลยต้องยิงยานะคะ เพื่อที่จะย้ายขึ้นมา ขึ้นรถนะคะ ตรง เนินดินนะคะ ก็เลยต้องยิงยามา แล้วก็ตอนนี้ก็เดินมาได้ครึ่งทางแล้ว ก็จะมีพี่น้องควานช้างนะคะ ช่วยกันหลายๆคนเลย ก็ต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณแทนเจ้าของช้างนะคะ ที่พี่น้องควานช้างของเรานะคะ ให้ความร่วมมือนะคะ ในทุกๆอย่างเลยช่วยเหลือกันนะคะ ในยาม วิกฤตแบบนี้นะคะ มีเหตุให้ระทึก <laughs> ตลอดเลยนะคะ งานช้างสุรินทร์ปีนี้นะคะ ย้ายช้างตกมันแล้วสามเชือกนะคะ เชือกแรกนะคะ ก็เป๊ปซี่นะคะ เชือกที่สองพายทองแดงนะคะ เชือกที่สามก็คืออ่าสีดออะไรเนาะ สีดอทองคูณหรือเปล่านะคะ ที่เขาเรียกกันนะคะ สามเชือกแล้วนะคะสำหรับปีนี้ย้ายช้างตกมันกลับบ้านนะคะ ย้อนแสงหรือเปล่าเนาะแม่แม่ พี่น้องควานช้างนะคะ ช่วยกันเยอะแยะเลยนะคะ แม่แม่ ปลื้มใจนะคะ แทนเจ้าของช้างนะคะ ที่มีนะคะ พี่น้องควานช้างของเรามาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้แม่ๆได้ชมตอนขึ้นรถด้วยนะคะ จะขึ้นง่ายหรือเปล่านะคะ แล้วก็จะมาขึ้นรถคันนี้นะคะ กลับบ้านนะคะ ตรงเนินดินตรงนี้นะคะ แม่ๆค่ะ ใกล้จะถึงรถแล้วนะคะนี่ รถอยู่ตรงนี้เองนะคะ ประมาณสามร้อยเมตรสองร้อยเมตรก็ถึงแล้วนะคะ รถจะอยู่ตรงนี้เอง ตอนนี้ฝนตกนะคะ ตอนนี้ฝนตก
เรามารยาทดีแน่ๆเรามารยาทดีมาเห็นกล้องสวัสดีครับเออเราต้องทำอย่างนี้เออเราต้องทำอย่างนี้ยางมาน้ำแล้วกันสวัสดีนะกัน
ฝนตกนะคะ ตอนนี้ฝนตก ฝนตกแรงเลยนะคะแม่แม่ค่ะฝนตกแรงเลยณตอนนี้ฝนตกแรงมากนะคะแม่แม่
ท่านบอกว่า ก็มา ขึ้นไปไกลเลย แซวเล่นนะคะจะได้ไม่เครียด ค่ะคุณนะคะขอบคุณค่ะ เพราะความอุ้มอุ้มช่วยส่งทีนะคะจะได้ไม่เครียด เพราะความอุ้มอุ้มนะคะ อุ้มค่ะอุ้มคุณแม่ค่ะ อ่ะอุ้มอุ้มคุณแม่อุ้ม คุณแม่ ช้างนะคะไม่ใช่น้องหมาที่ว่าว่านะคะ เหมือนกันนะคะจะได้หัวเราะควานทั้งหลายนะคะขอบคุณค่ะ คุณแม่ค่ะคุณพ่อเฉลยแล้วเนาะนะคะบอกว่าส้มตำในงานช้างแพงนะคะคุณแม่ค่ะ คำคำนะคะคุณพ่อค่ะ ส้มตำในงานช้างแพงเด้อนะคะคุณพ่อค่ะ มีส้มตำก็ต้องมีข้าวเหนียวด้วยเด้อนะคะคุณแม่ค่ะ คุณพ่อค่ะคุณพ่อคุณแม่อยู่หรือเปล่ามีส้มตำก็ต้องมีข้าวเหนียวนำเด้อนะคะ มีตำบักหุ่งก็ต้องมีข้าวเหนียวนำเด้อค่ะ ค่ะไปก่อยนั่งไปที่นะคะคุณพ่อจ๋า เอาใจเอาใจทุกวันนะคะทุกวัน ขึ้นแล้วค่ะคุณแม่ค่ะขึ้นแล้ว มาดู ใครจะได้ ขึ้นแล้วนะคะ ว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะคะเราจะได้กับเขาโอเค ไม่ได้ เพราะว่าในระหว่างทางถ้าหากว่าจะ
ตอนนี้ ก็ได้ขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะผูกจะล็อกไว้อย่างดีเลยนะคะ
อยากใช่นะคะ ตลาดก็กำหนดเรื่องแล้วนะคะแต่ว่า ก็ ตามดูนะคะ น่าจะเป็นไลฟ์ของวันจันทร์นะคะที่ตามสู่ถึงบ้าน ได้สนุกมาก ถึงบ้านเด้อพ่อพลายปลอดภัยถึงบ้านอย่าดื้อนะคะสาธุสาธุค่ะสาวน้อยส่งกำลังใจให้ ไทยเด้อนะคะ
ค่ะ ตอนนี้ขึ้นรถเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเดินทาง พา น้องช้างนะคะ กลับบ้านนะคะ ขอให้ปู่ประกำคุ้มครองนะคะ เดินทางตลอดปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ ขอบคุณพี่น้องควานช้างทุกๆท่านนะคะ ที่มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ไปแล้วนะคะ น้องไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ